สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูพัชรรินทร์สมัครไล่ สอนในกลุ่มรายวิชาปฐมวัย ในระดับชั้นอนุบาล 3 ห้อง 1 โรงเรียนเทศบาล 2 วัดใหม่ท่าพาณิชย์ สังกัดเทศบาลตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ด้านการศึกษา จบวุฒิปริญญาตรี สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2548 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา 19 ปี 1 เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นระยะเวลา 8 ปี ด้านผลงานการส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ดิฉันใช้หลักการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดยใช้แนวการสอนและหลักทฤษฎีให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา ใช้การบูรณาการระหว่างแนวการจัดการสอนแบบมอนเตสซอรี คือการจัดกิจกรรมเน้นอุปกรณ์การสอนและสื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากการสัมผัสและลงมือปฏิบัติ และแนวการสอนแบบ Neo-Humanist มีหัวใจหลักอยู่ 4 ด้าน กล่าวคือ 1. ด้านร่างกายแข็งแรง 2. ด้านจิตใจมีความเชื่อมั่นในตนเองและมีความคิดสร้างสรรค์ 3. ด้านความมีน้ำใจ มีความรักให้ผู้อื่นในวงกว้าง ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และ 4. ทางด้านวิชาการควบคู่กันไป ในการจัดกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการด้านร่างกาย
เราจะมา ฝึกอ่านภาษาทางธรรมชาติคือภาษาที่
ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม
เราใช้ในชีวิตประจำวันคำง่าย
และด้านสติปัญญาค่ะ
ๆนะคะเอาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หน้า8ค่ะ1 2 3
เรามีมือสองมือ เรามีขาสองขา เรามีตาสองตา เรามีหูสอง
สวัสดีค่ะ หนูในนามรองประธานสภานักเรียนโรงเรียนเทศบาล2วัดไหลท่าพาณิชย์ วันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับครูพัชรลินค่ะ ครูเจี๊ยบสอนสนุกไหมคะ
สนุก
เรียนกับครูเจี๊ยบชอบไหมคะ
ชอบ
ได้ค่ะ คุณครูเจี๊ยบเหรอคะ คุณครูเจี๊ยบเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ ดีมากค่ะ แล้วก็ จะชอบนำเทคนิคดีๆมาบอกน้องๆ แล้วก็ให้น้องๆทำตามเพื่อที่จะเอาไปสอนเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจอะไรที่ง่าย ๆค่ะ ก็สรุปว่าก็ถือว่าดีค่ะ คุณครูก็ชอบค่ะ แล้วน้องๆที่ในตึกอนุบาลก็ชอบค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกก็ดีนะคะคือคุณครูก็ดูแลเด็กอย่างแบบดีค่ะ เพราะว่าเวลามีอะไรก็คุณครูเจี๊ยบก็ให้ความปรึกษา แล้วน้องมีอะไรน้องก็ถามว่าเออคุณครูเจี๊ยบเป็นยังไงมั่ง คุณครูเจี๊ยบดุไหมตีไหมน้องก็บอกว่าไม่ตีค่ะครูเจี๊ยบใจดี
ความรู้สึกต่อครูเจี๊ยบหน่อยรู้สึกยังไงกับครูเจี๊ยบคะ
มีความสุขแล้วก็รักครูเจี๊ยบ
ครูเจี๊ยบเป็นคนที่น่ารักนะคะ สอนเด็กๆได้ดีมากนะคะ เด็กๆชอบนะคะ เวลาคุณครูเจี๊ยบสอนเด็กๆรู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ
ค่ะขอบ
เจี๊ยบคะ
มีความสุข แล้วก็อยากมาโรงเรียนทุกวัน
ผ่านมาค่ะ
ก็อบอุ่นดีครับ ก็ดีครับก็ ครูเจี๊ยบเขาก็ตั้งใจทำงานครับ
ค่ะ
แจ่มเลยแหละครับ
ครูเจี๊ยบน่ารักนะ รักครูเจี๊ยบ
Wow.